สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะปามาแป๋งบ่าตื๋นทรงเครื่องในนาทีป๋ายนะครับผม ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับ บ่าตื๋นอิมพอร์ตจากจันทบุรีนะครับผม ปี๋หน้าเปิ้นบอกว่าเปิ้นจะส่งมะยงชิดมาหื้อนะครับ ถ้าเลยนะครับผม เฮาปอกบ่าตื๋นนะครับผม เสร็จปุ๊บก็แจ้น้ำเกลือนะครับ มันจะบ่ได้ดำ บ่ได้เศร้า บ่ได้เศร้า บ่ได้วาวเนาะ เสร็จปุ๊บเฮาก็จะเอามาบั้งเป๋นอันน้อยๆ อี้นะครับผม ใผใค่มักอันใหญ่ก็บั้งอันใหญ่ก็มักต๋ามสบายเน่อ ผมบ่มักนะครับ เฮาก็จะเอามาใส่ในขวดโหล หรือว่าเอาอย่างตี้เฮาจะเอาไว้แจ้น้ำดองมันได้นะครับผม มา เฮาจะมาแป๋งน้ำดองกั๋นดีกว่านะครับ ตั้งน้ำนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำต๋าลจบนะครับ หื้อน้ำต๋าลมันน่ายแล้วเฮาก็มาเทใส่บ่าตื๋นนั่นแหละ แจ้ไว้สัก 3 ชั่วโมงปอละครับ บ่ต้องหื้อมันแจ้เมินเน่อ แค่นี้ก็หวานแล้วครับผม เนาะ มาแป๋งน้ำยำกั๋นดีกว่านะครับผม เอาน้ำยำใส่หม้อนะครับผม แล้วก็ใส่กะปิแหมหน้อยนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ใส่พริกป่นนะครับ ในระหว่างตี้รอหื้อมันเคี่ยวนี่นะครับ เฮาก็จะมาซอยหอมแดงนะครับ โอ้ย หายใจ๋บ่ตัน <laughs> นะครับผม แล้วก็มาซอยพริกเนาะ แค่นี้แหละครับผม เฮาก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จ๋นน้ำยำมันเหนียวนะครับผม ต๋อนนี้ก็เอาบ่าตื๋นตี้เฮาดองไว้ตะกี้มาจัดจานนะจ๊ะ แล้วก็ราดลงไปด้วยน้ำตี้เราเคี่ยวไว้ตะกี้นะครับ ดูน่ากิ๋นมากๆ เลยนะครับ แล้วก็หอมแดงวางนะครับผม กุ้งแห้ง กุ้งฝอย กุ้งป่นนะครับ ผุลงไปนะครับผม แล้วก็ออนท็อปด้วยพริกแหมรอบนะครับ เอ้ย ลืมน้ำลายดังบึกเอา <laughs> แล้วก็ราดด้วยน้ำราดแหมรอบนึ่งนะครับผม เป๋นอันจบนะครับ น้ำลายปะปุเฮ้ย everybody ยอก <laughs> อย่างคือครับผม